ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
วันที่ 16 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วย เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี นายโกเมศ บุญสนิท ปลัดอาวุโส ที่ทำการปกครอง อำเภอสร้างคอม โรงเรียนสร้างคอมวิทยา โดยผู้อำนวยการจัดสรร ภักดีศรี รองผู้อำนวยการชุติมา สุมมาศ รองผู้อำนวยการเจริญ มโนเพชร นางเยาวลักษณ์ อานาวัง ครูที่ปรึกษา นายมนู พันดง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดากำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และคณะอาสาสมัครตำบลเชียงดา ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนกรณี นักเรียนโรงเรียนสร้างคอมวิทยาจำนวน2ราย คือ นางสาวดวงจันทร์เจริญใจ และนางสาวทิพยฉัตร ศรีวรสาร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อาศัยอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเชียงดา อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากครอบครัวของนักเรียนมีฐานะยากจนประสบปัญหาทางสังคม ผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้างทั่วไป อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือ ดังนี้ 1 ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธา มอบเงินทุนการศึกษา ถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค 2 ที่ทำการปกครองอำเภอสร้างคอมได้มอบถุงยังชีพ และให้คำปรึกษาประสานส่วนราชการช่วยเหลือ 3 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสร้างคอมได้มอบถุงยังชีพ และมีแผนดำเนินการของงบประมาณส่งเสริมอาชีพ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการสนับสนุนพันธุ์ผักให้กับครัวเรือน 4 องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดามอบทุนสนับสนุนจำนวน 1,500 บาท และมีแผนเสนอขอรับการสนับสนุนโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ประจำปี 2566 จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี 5 โรงเรียนสร้างคอมวิทยา ได้มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรสาว ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 จำนวน 2,500 บาท 6 สำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอมมีแผนนำเข้าอบรมหลักสูตร การเพาะเห็ดนางฟ้านางรม และการปลูกพืชผักสวนครัว ระหว่างวันที่ 23-24 สิงหาคม 2565 7 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี ช่วยเหลือเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉิน 2,000 บาท และนำเข้าการพิจารณาบ้านโฮมฮัก 8 โรงเรียนสร้างคอมวิทยา ช่วยเหลือทุนการศึกษา 9 กำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้คำปรึกษาช่วยเหลืออื่นๆ
ตั้งแต่เปิดเทอมมาก็ออกเยี่ยมบ้านก็มาเจอสภาพที่เขาขาดแคลน ปัญหาหนักก็คือเรื่องของปัจจัยก็คือเงิน นะคะ ก็คือเงินที่เขาจะต้องใช้ในการไปโรงเรียน แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองต้องรับผิดชอบ ทีนี้เราก็เลยสอบถามผู้ปกครองว่า เขามีปัญหาด้านนี้แหละค่ะ ก็คือแต่ละวันเนี่ย ถ้าหาปลาได้พ่อเนี่ยจะต้องไปหาปลา ถ้าหามาได้พ่อจะต้อง คัดตัวที่มันดีๆหน่อย เอาไปขาย เพื่อที่จะเอามาให้ลูกไปโรงเรียน ทุกวัน ไอ้ที่มันไม่ดีก็เอามาทำปรุงเป็นอาหาร เลี้ยงครอบครัว นะคะ ทีนี้ก็เลยถามว่าแล้วสภาพอยู่กันอย่างนี้นี่ อยู่ลำบากไหม เด็กไม่กล้าตอบว่าเขาลำบากหรือไม่ลำบาก เขาคงรู้แก่ใจ พอเราเห็นสภาพปุ๊บเราก็ มีความรู้สึก คล้ายๆว่าเราต้องการจะช่วยเด็กสองคนนี้นะ มีความรู้สึกแบบนั้นค่ะ ค่ะ ด้านอื่นๆ ด้านการศึกษาการเล่าเรียนเราได้เป็นครูผู้สอนตั้งแต่ชั้นม.1 ครั้งเดียว ปีเดียว หลังจากนั้นเขาก็ผ่านเราไปจนม.4 เขากลับเข้ามาเรียน เราได้มาเป็นที่ปรึกษาเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยได้มาเห็นสภาพแบบนี้นะคะ เป็นเด็กที่เรียนดี แล้วก็มีมารยาท มีอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ แล้วก็เป็น คนน้องเนี่ยจะได้เรียนอันดับ ที่1ของระดับชั้นม.3 คุณพี่ได้ลำดับที่3เนาะของระดับชั้นม.3 จากนักเรียนม.3 ทั้งหมด ก็ถือว่าเรียนดี ก็คือเขา
เด็กนักเรียน2คนนี้ที่คุณครูออกมาเยี่ยมบ้านก็ได้รับทุนการศึกษา นะครับ เป็นจำนวนเงิน 2,500 บาท แล้วก็ ทางคุณครูที่ปรึกษาก็ได้ประสานงานกับเรื่องแว่นตานะครับ ให้ประสานงานกับร้านแว่นตาในตัวอำเภอสร้างคอมก็ช่วยกันบริจาคแว่นให้กับนักเรียนทั้ง2คนครับผม
หลังจากนั้นอำเภอเราโดยการนำของท่านนายอำเภอท่านนายกอบต.เชียงดาท่านกำนันนะครับแล้วก็หน่วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่มาเพื่อช่วยเหลือน้องๆทั้งสองคนในเบื้องต้นซึ่งในเบื้องต้นทางที่การปกครองอำเภอสร้างคอมนะครับแล้วก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสร้างคอมแล้วก็ได้มอบถุงยังชีพนะครับนอกจากนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสร้างคอมก็จะนำเสนอแผนการที่จะช่วยเหลือน้องด้วยการส่งเสริมอาชีพผ่านช่องทางของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับแล้วทางอบต.เชียงดาซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ จะนำเรื่องราวของน้องทั้งสองคนนะครับเพื่อเข้าแผนเพื่อหางบประมาณมาเพื่อซ่อมสร้างบ้านให้กับน้องทั้งสองคนนะครับ นอกจากนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอสร้างคอมของเราก็มีแผนที่จะส่งเสริมอาชีพด้วยการนำเข้าโครงการเพาะปลูกเห็ดนะครับซึ่งอันนี้เป็นภาพรวม
โทรหา ลุงนะครับ ก็ทางครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับ มีสมาชิกอยู่ในบ้านหลายคน ทางศูนย์ดำรงธรรมร่วมกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้ลงมาเยี่ยมบ้านในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมนะครับก็ ได้นำถุงยังชีพแล้วก็พวก อาหารขนมแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆนะครับ จากผู้มีจิตศรัทธานะครับ คุณแม่เจริญศรีปานถึกนะครับห้างทองนะครับ แล้วก็ ห้างไอ้ร้านขายรถไอคาทรัพย์เจริญนะครับ ก็รวมทั้งส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้า ของลูกสาวของผม แล้วก็หนังสือ ของสายวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะขอมอบให้กับน้องเพื่อเป็นกำลังใจทั้งสองคนนะครับ ในการศึกษาเล่าเรียน นะครับ
ก็กรมความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับจะได้ ทำการในการขออนุมัติเงิน สงเคราะห์นะครับในรายปีนะครับ ครอบครัวละ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็จะประสานในส่วนของ เกี่ยวกับ การสร้างบ้านนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของ บ้านเพิงพักนะครับ ทางเราจะประสานในส่วนของจังหวัด ให้เข้ามาดูแลเพิ่มเติมนะครับยิ่งขึ้นเพื่อการดูแลของน้องให้ ครอบครัวของน้องได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ช่วยเรื่องต่างๆค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง